วันนี้นะครับผมจะมานะครับผมว่านะครับผมเราปัดงานเยอะงานจะไม่เด้งจริงหรือเปล่า งานจะไม่จ่ายจริงหรือเปล่าเปอร์เซ็นต์รับงานน้อยลงโอเค
คลิปวิดีโอนี้เหมาะสมสำหรับผู้ชมที่มีการเปิดระบบใหม่และหัดขับ ผู้ชมที่มีอายุการขับมากกว่า 5-6 ปี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแจ๋ว
โอเคสวีดัสสวัสดีนะครับผมพบกับช่องผมอีกแล้วนะครับผมเบนซ์สายบิน Channel นะครับผม วันนี้นะครับผม จะมานะครับผมว่ามาคลายปัญหานะครับผมคือมีข้อสงสัยตั้งแต่เราเปิดระบบใหม่ๆนะครับผม ผมก็สงสัยนะครับผมว่า เปอร์เซ็นต์ปัดงานผมก็ดู จาก คลิปนี่แหละครับผมว่าถามเพื่อนๆนะครับผมว่าเปอร์เซ็นต์ปัดงานเปอร์เซ็นต์รับงานเราน้อยเนี่ย งานจะไม่เด้งจริงหรือเปล่านะครับผมจริงไหมนะครับผม โอเคนะครับผมฟังคลิปนี้ให้จบแล้วจะแก้ปัญหาได้ทันทีนะครับผม มันต้องแยกก่อนนะครับผมสำหรับ ID ใหม่นะครับผมกับ ID เก่า ผมจะพูดถึง ID ใหม่ก่อนนะครับผม ID ใหม่นะครับผมถ้าเปอร์เซ็นต์ปัดงานน้อยลงนะครับผม ID ใหม่คือ ID เพิ่งเปิด วิ่งได้เดือน2เดือนนะครับผม ถ้าเปอร์เซ็นต์ปัดงาน คือถ้าเปอร์เซ็นต์รับงานนะครับผมเปอร์เซ็นต์รับงานน้อย งานจะไม่ค่อยจ่ายนะครับผม อันนี้จริงนะครับผม งานจะไม่ค่อยจ่ายครับผมแล้วก็นานๆงานจะเข้านะครับผม แนะนำนะครับผม ID ใหม่ๆนะครับผม ID ที่กำลังเปิดเดือน2เดือนนะครับผมแนะนำให้ไปเกือบทุกงานนะครับผมไม่ใช่ว่า ไม่ให้ปัดนะครับผมดูด้วยนะครับผมไม่ให้ต่ำกว่า80นะครับผมไม่ให้ต่ำกว่า80แล้วก็นะครับผมมา ID เก่านะครับผม ID เก่า ID เก่าคือ ยังไงล่ะครับคือเราวิ่งมานานนะครับผม มันจะต่างกันยังไงกับ ID ใหม่นะครับผมคือคะแนนดาวเราเยอะฐานลูกค้าเราเยอะนะครับผมฐานลูกค้า ID เก่าของเขาเยอะแล้วนะครับผม แล้วก็มันจะต่างกันยังไงนี่ครับผมสำหรับของผมนะครับผมเปอร์เซ็นต์รับงานของผมเนี่ยครับผมเหลือ 26% นะครับผมวันของวันนี้ เพราะว่าวันจันทร์อังคารเนี่ย ผมปัดเละเลย <laughs> คือมันหยาบจัดมันเก็บอินไม่ได้ผมก็ปัดคัดยับเหมือนกันครับผมคัดยับเหมือนกันเนาะปัดยับเหมือนกันแหละ เหลือ 26% เนี่ยผมก็เลยจะมาทำคอนเทนต์นี้พอดีเลย ว่างานผมจะเด้งไหมเนี่ยเปอร์เซ็นต์ผมมี เปอร์เซ็นต์รับงานผมมี 26% นะครับผม และแล้วผมไปวิ่งนะครับผมไปวิ่ง3ชั่วโมงนะครับผมได้งานมา9งานนะครับผมสรุปนะครับผมสรุปเลยแล้วกันสรุปง่ายๆสั้นๆเลย คือนะครับผมเด้งปกติครับผมสำหรับ ID เก่านะครับผม ถึงแม้เปอร์เซ็นต์รับงาน จะต่ำกว่า 80 ก็งานก็เด้งนะครับผมแล้วก็ถามว่า มันจะแบนไหมนะครับผมระบบจะแบนเราไหม คือเปอร์เซ็นต์รับงานถ้าต่ำนี่ไม่แบนครับผมไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผม จะแบนคือเปอร์เซ็นต์ยกเลิกงานนะครับผมคือข้างหลังนะครับผมเปอร์เซ็นต์ยกเลิกงาน ถ้าภายในอาทิตย์ ภายใน2อาทิตย์นะครับผมเปอร์เซ็นต์ยกเลิกงาน เกิน 20% ติดต่อกัน2อาทิตย์นะครับผมโดนแบนแน่นอน แล้วแต่นะครับผมบางวันก็ บางคนก็12ชั่วโมง8ชั่วโมงแล้วแต่นะครับผมบางวันก็3วันบางครั้งก็3วันและ7วันแล้วก็ถาวรนะครับผมก็จะแบนประมาณ3ครั้งหรือ4ครั้งที่4ก็จะน่าจะโดนถาวรนะครับผม ครั้งที่4น่าจะโดนถาวรเพราะว่า ทำไมล่ะครับเปอร์เซ็นต์ปัดงานเราปัดเยอะทำไมบริษัทไม่แบนเรา คือนะครับผมเราต้องมาทำความเข้าใจก่อนนะครับผมยกเลิกงานกับปัดงาน ปัดงานคือระบบเขาไม่รู้ว่าเราปัดแค่เปอร์เซ็นต์ในของเราเนี่ยเปอร์เซ็นต์รับงานของเรามันลดลงยกเลิกคือ มันมีชื่อในระบบแล้วนะครับผมว่าเรารับงานตรงนี้นะครับผมรับงานตรงนี้แล้วก็มายกเลิกนะครับผมเขาก็เลยเห็นความสำคัญของการยกเลิกงานมากกว่าการปัดนะครับผม เราปัดงานคือเราไม่พร้อม หรือว่าเราไม่สะดวกเอาง่ายๆนะครับผม ยกเลิกงานคือถ้าคุณไม่ยกเลิกถ้าคุณไม่ รับคุณก็ต้องปัดไปตั้งแต่ที่แรกนะครับผม ถามว่ายกได้ไหมยกได้ครับผมยกได้แต่นะครับผม อย่าพยายามนะครับผมพยายามอย่าให้มันเกิน 20% ภายใน1อาทิตย์นะครับผมอย่าให้มันเกิน20นะครับผมพยายามปัดเอาดีกว่านะครับผมถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ไม่เก็บอินนะครับผมสำหรับมือใหม่นะครับผม พยายามปัดเอาดีกว่า เราไปปิด auto ไว้นะครับผม ถ้าใคร ยังไม่รู้นะครับผมปิด auto ยังไงนะครับผมปิดรับงาน auto ยังไง เข้าไปตั้งค่านะครับผมตั้งค่าแล้วก็มันจะมีจุดสีเขียวนะครับผม จุดสีเขียวแล้วก็ปิดให้มันเป็นทึบนะครับผมปิดมาข้างหน้าให้มันหายเขียวเนาะผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไง โอเคนะครับผม เพื่อนๆก็น่าจะรู้ว่า เราปิดรับงาน auto ตรงไหนนะครับผมเราจะมาแก้ปัญหากันนะครับผมว่าเราจะมาคลายปัญหาไม่ใช่แก้ปัญหาเราจะมาคลายปัญหานะครับผมว่าข้อสงสัยเปอร์เซ็นต์รับงานสำหรับมือใหม่ คุยกันเปอร์เซ็นต์รับงานมันต่ำงานไม่ค่อยจ่ายนะครับผมอันนี้จริงนะครับผมเรื่องจริงนะครับผมสำหรับมือใหม่นะครับผม ID ใหม่ๆที่กำลังเปิดระบบนะครับผมที่กำลังเปิดระบบ นะครับผมเปิดระบบได้อาทิตย์2อาทิตย์หรือ1เดือนนะครับผมฐานลูกค้ายังไม่เยอะนะครับผมโอเคนะครับผมคลิปนี้นะครับผมถ้ามีสาระถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับผม นี่นะครับผม สบู่ใบปอออร์แกนิกนะครับผมแล้วก็ เซรั่มใบปอออร์แกนิกนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ